มีหลายคนอยากจะรู้นะครับว่าเจ้ากรรมนายเวรของเราเป็นใครนะครับวันนี้ผมจะให้ทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้ถือว่าคุณเป็นผู้ที่มีบุญบารมีที่จะได้รู้เจ้ากรรมนายเวรของคุณครับเจ้ากรรมนายเวรของคุณเป็นใครเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ กราบสวัสดีท่านผู้มีพระคุณทุกคนและผู้ที่มีกระบาดกลางฝ่ามือที่มาสร้างบารมีทุกคนนะครับและผู้ที่มีบุญบารมีทุกคนที่ได้ชมคลิปนี้นะครับเพราะว่าคลิปนี้จะให้ทุกคนได้รู้เจ้ากรรมนายเวรของตัวคุณเองโดยวิธี ที่ผมจะให้คุณได้เลือกนะครับแล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับอย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับเรื่องราวที่คุณจะได้รู้หลังจากที่คุณได้เลือกแล้วนะครับจะบอกเรื่องราวเกี่ยวกับคุณ ในอดีตชาตินะครับแล้วปัจจุบันคุณถูกวิบากกรรมทำแบบเดียวกับที่คุณเคยทำกับเขาในอดีตชาติหรือเปล่านะครับถ้ามันถูกแบบเดียวกันให้คุณไปขอขมาลาโทษอโหสิกรรมตอนถวายสังฆทานนะครับคือเตรียมของที่จะถวายสังฆทานแล้วไปที่วัดนะจุดธูป16 ดอกกลางแจ้งนะครับแล้วก็บอกตาม ขอเทพเทวะทั้งหลายที่คุณได้บูชาและศรัทธาเนี่ยอนุโมทนาบุญคุณด้วยนะแล้วก็อีกจุดหนึ่งดอกบอกเจ้ากรรมนายเวรของคุณและก็เรื่องราวที่คุณวันนี้ที่คุณได้รู้นะครับ หลายหลายคนบอกว่าหนูจำไม่ได้นะครับอยากจะใบขอขมากรรมนะครับก็เข้าไปในเพจณรเสฏฐ์สักลายมือเศรษฐีได้บอกว่าขอใบขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวรนะครับตอนถวายสังฆทานนะเดี๋ยวแอดมินก็จะส่งให้นะครับถ้าบางคนบอกจำไม่ได้นะครับเรื่องราววันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับอย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับและเรื่องราวที่ผมเล่าให้คุณในวันนี้แล้วคุณเป็นคนตัดสินใจและคุณเป็นคนเลือกเองนะฮะดังนั้นเมื่อคุณตั้งจิตเป็นสมาธิแล้วขอให้คุณ บอกกับตัวเจ้ากรรมนายเวรว่าวันนี้คุณขอให้เจ้ากรรมนายเวรได้เปิดให้คุณได้รู้ด้วยเถิดว่าคุณได้มีวิบากกรรมกับเจ้ากรรมนายเวรเป็นใครนะครับเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะเมื่อคุณรู้แล้วนะ คุณก็ค่อยไปขออโหสิกรรมนะครับเรื่องราวเดี๋ยวผมจะให้คุณตั้งสมาธิ แล้วก็เลือกไพ่นะครับเดี๋ยวเราไปเลือกกันครับ ขอให้ทุกคนนะครับตั้งจิตอธิษฐานนะครับแล้วก็มองไปที่ไพ่นะครับ ไม่ต้องไปสนใจไอ้ขวดเทียนหอมนะครับผมมาตั้งโฆษณานะครับก็คือเรามองไปที่ไพ่ทั้ง6ใบนะครับไม่ต้องทุกข์ใจไม่ต้องกังวลไม่ต้องวิตกไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะครับสบายๆนะครับทำใจเป็นสมาธิแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าข้าพเจ้าชื่อนามสกุล ข้าพเจ้าขออนุญาตเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าช่วยเปิดให้ข้าพเจ้ารู้ด้วยเถิดว่าข้าพเจ้าเคยมีหนี้กรรม เกี่ยวกับเรื่องอะไรกับเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นใครนะฮะขอให้ข้าพเจ้าได้รู้นะวันนี้ณบัดนี้และข้าพเจ้าจะทำบุญขออโหสิกรรมอุทิศส่วนกุศลผลบุญไปให้เจ้ากรรมนายเวร แล้วก็ขอให้เจ้ากรรมนายเวรช่วยเมตตาข้าพเจ้าด้วยเถิด เราก็ตั้งจิตให้ดีๆแล้วก็มองไพ่นะครับเมื่อเราตั้งจิตอธิษฐานให้ดีๆแล้วนะฮะเราก็เลือกไพ่นะครับสำหรับคนที่เลือกใบที่1นะครับคนที่เลือกใบที่1นั้นคือเจ้ากรรมนายเวรของคุณนะฮะจะเป็นบุคคลที่คุณได้เคยไปทำร้ายเขาไว้นะเป็นคนที่บางทีคุณอาจจะเคยไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องทำให้เขาทุกข์กายทุกข์ใจนะทุบตีหรือบางทีเราโมโหไปทำร้ายเขาด้วยความโมโหนะด้วยการไม่ว่าจะเป็นบริวารเราในอดีตชาตินะหรือเป็นเพื่อนฝูงในอดีตชาติแล้วนะทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับแต่กรณีนี้นะฮะส่วนใหญ่เจ้ากรรมนายเวรจะเป็นผู้ชายนะครับที่เราเคยไปทำร้ายเขาไว้เขาเลยเที่ยวมาหาเรื่องเราทำให้เราติดขัดนะครับทำให้เราทำอะไรแล้วรู้สึกว่าเจอคนเอาเปรียบนะคนที่เลือกใบที่1เนี่ยนะฮะก็คือบางทีเรามักจะมีอุบัติเหตุหรือบางทีเราทำมักทำอะไรมักจะถูกคนขัดแข้งขัดขานะครับไม่ราบรื่นนะครับเจ้ากรรมนายเวรของเราก็อาจจะเป็นบริวารหรือเพื่อนเราในอดีตชาติที่เราเคยได้ทำร้ายให้เขาทุกกายทุกใจเราก็บอกกล่าวว่าขอขมาอโหสิกรรมให้เราด้วยนะครับยกโทษให้เราด้วยขอให้เรานั้นได้ ทำบุญแล้วก็ขอให้เราราบรื่นชีวิตร่ำรวยอะไรก็ว่ากันไปนะครับอันนี้คือเจ้ากรรมนายเวรของเราเกี่ยวกับที่เราเคยไปทำร้ายเขาไว้ด้วยอารมณ์โมโหนะไม่ว่าจะเรื่องทุบตีทำร้ายให้เขาจิตใจทำร้ายจิตใจทำร้ายเขารู้สึกทุกข์กายทุกข์ใจนั่นเองคนที่เลือกใบที่1ครับคนที่เลือกใบที่2นะครับเจ้ากรรมนายเวรของคุณเป็นเกี่ยวกับสัตว์นั่นเองนะครับคุณอาจจะเคยไปทำร้ายสัตว์นะฮะอาจจะแบบว่าด้วยความที่รู้เท่าไม่ถึงการเราอาจจะชอบตกปลายิงนกตกปลาหรือไปขังสัตว์ไปทุบตีสัตว์ด้วยอารมณ์โมโหที่มันดื้อหรืออะไรก็ตามหรือไปขังเอาไว้เพราะเราคิดว่าเราจะควบคุมมันนะครับอย่างของผมเคยมีเจ้ากรรมนายเวรเป็นสิงโต2ตัวในอดีตชาตินะครับที่ผมไปขังมันเอาไว้ด้วยความที่รู้สึกว่ามันดื้อนะครับเราก็ไม่อยากให้มันหนีไปนะฮะเราก็ตีเพื่อให้มันหลาบจำให้มันกลัวนะครับพอในปัจจุบันนะผมก็ถูกแม่ผมขังเลยนะครับคือบางทีเราก็ดื้อนะเวลาเราหนีแบบเวลาหนีโรงเรียนหนีอะไรต้องรีบกลับบ้านนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่กลับบ้านเราจะต้องถูกตีเพราะเราเคยมีวิบากกรรมกับสิงโต2ตัวนะเพราะว่าถ้ามันไม่รีบเข้ากรงผมจะไปไล่ตีมันนะครับเพราะว่ามันดื้อนั่นเองนะครับดังนั้นวิบากกรรมในอดีตชาติเกี่ยวกับเรื่องสัตว์อันนี้นะครับคือบางคนที่มีวิบากกรรมเกี่ยวกับสัตว์ในอดีตชาติมักจะบางทีเราอาจจะเหมือนกับว่าถูกขังมั่งถูกทำร้ายทุบตีสัตว์บ้างเราอาจจะมีเรื่องเจ็บเนื้อเจ็บตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือเกี่ยวกับเรื่องทำร้ายร่างกายให้สัตว์รู้สึกว่ามันหลาบจำเราก็มักจะถูกข่มขู่ถูก คนที่ใกล้ชิดเราเนี่ยข่มเหงเราหรือขังเราหรือขู่เราหรือตีเราตั้งแต่เด็กจนโตหรือบางทีรู้สึกว่าทำอะไรแล้วมันไม่กล้าที่จะออกไปไหนกลัวโดนลงโทษกลัวถูกตีนั่นเองนะอันนี้คือมีวิบากกรรมเกี่ยวกับสัตว์นะในอดีตชาตินะดังนั้นเมื่อเราไปถวายสังฆทานจุดหนึ่งดอกแล้วก็ขออโหสิกรรมให้กับสัตว์ทั้งหลายที่เราเคยไปทำร้ายหรือไปกักขังให้เขาทุกกายทุกใจนั่นเองนะอย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับไปพิจารณาเอาคนที่เลือกใบที่3นะครับคุณมีเจ้ากรรมนายเวรที่เกี่ยวกับเรื่องความหลงนะครับหมายความว่าบางทีคุณใช้ความรู้ความสามารถนะไปหลอกล่อให้เขาหลงเชื่อคุณให้เขาหลงผิดว่าถ้าเขาทำตามคุณแล้วเขาจะได้นู่นได้นี่หรือบางทีคุณเป็นคนที่บางทีชอบใช้ ความลุ่มหลงคุณอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะครับเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีนะครับหรือเป็นคนที่มีความฉลาดก็จะใช้อบายมุขในการบางทีทำให้เขาเชื่อทำให้เขาหลงตามหลงคล้อยตามนะครับหรือบางทีทำให้เขาเนี่ย ชอบติดการพนันทำให้เขาอาจจะหลงในเหล้าสุรานารีอะไรพวกนี้ครับดังนั้นในปัจจุบันเนี่ยวิบากกรรมนี้ก็ส่งผลให้เรามักจะถูกคนเอาเปรียบถูกหลอกถูกให้เรานั้นหลงเชื่อเขาหูเบาทำอะไรแล้วเราก็โดนมักจะโดนคนเอาเปรียบเราทั้งที่เราก็รู้ว่าคนเนี้ย มันก็เอาเปรียบเราแต่เราก็ยังยอมให้มันเอาเปรียบเราหลงเชื่อมันมันพูดอะไรเราก็เชื่ออย่างเงี้ยนะครับแล้วบางทีอาจจะทำให้ชีวิตเราต้องทุกข์ทรมานหรือเสียเงินเสียทองเพราะคำพูดของคนที่เราเคยไปหลอกลวงเขาไปพูดเอาใจเขาจนเขาหลงเชื่อเราเราก็เอาผลประโยชน์จากเขาปัจจุบันเราก็กลายเป็นว่ามีคนมาหวังผลประโยชน์จากเรามาพูดดีกับเราเอาใจเราแล้วก็หลอกเอาเงินเราเอาทองเรายืมเงินเราไม่คืนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วบางทีทำให้เราต้องทุกข์ใจทั้งที่เราก็อาจจะทำหลอกให้เราหลงรักหลอกให้เราเชื่อเขาให้เรารักเขาหลงเขายอมให้เขาทุกสิ่งทุกอย่างสุดท้ายเขาก็ไปมีคนอื่นอันนี้ก็คือบางทีเราก็เคยไปหลอกให้เขาหลงรักเราเหมือนกันมันก็เป็นวิบากกรรมดังนั้นเราก็ขอขมาเจ้ากรรมนายเวรที่เราเคยไปทำให้เขาลุ่มหลงหรือหลอกให้เขาหลงรักเราหลงเชื่อเราแบบนี้นั่นเองนะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะสำหรับคน เลือกใบที่4นะครับคนที่เลือกใบที่4นะเจ้ากรรมนายเวรของคุณนะครับจะเป็น เกี่ยวกับเรื่องคุณถูกหักหลังนั่นเองนะครับคือในอดีตชาติเนี่ยคุณเป็นคนที่บางทีเราก็ มีคนไว้ใจเรานะครับบางว่ามันจะเป็นเกี่ยวมีเจ้ากรรมนายเวรเกี่ยวกับเพื่อนฝูงนะครับหรือเป็นกับคนรักในอดีตชาตินั่นเองครับคือคนที่เลือกใบที่4คืออดีตชาติคือเคยมีคนรักนะฮะไม่ว่าจะเป็นสามีหรือภรรยาเราก็ เขาก็รักเราไว้ใจเราแต่เราก็ไปหักหลังเขาคือเราก็เจ้าชู้ไปมี คนใหม่ไปมีคนรักคนใหม่โดยที่เราก็ยังไม่เลิกกับเขาแต่เราก็หลอกใช้เขาหรือบางทีเราก็รู้ทั้งรู้อยู่แล้วว่าเราก็มีคู่มีภรรยาหรือสามีอยู่แล้วแต่เราก็ยังไปหลอกให้เขา หลงเชื่อแล้วเราก็ ไปมีคนอื่นไปมีกิ๊กง่ายๆนะไปมีกิ๊กไปมีเมียน้อยมีสามี น้อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมีกิ๊กมีอะไรอย่างนี้นั่นเองนะไปหลอกให้เขาหรือง่ายๆว่าไปหักหลังเขาด้วยความในความที่ว่ารู้สึกว่าเราหน้าตาดีหรือเราเจ้าชู้ในอดีตชาติเราเลยไปหักหลังคนรักเราหรือหักหลังสามีหรือภรรยาเรานั่นเองให้เขาทุกข์กายทุกใจปัจจุบันก็เลยส่งผลให้เราเมื่อเรามีความรักหรือเราทำงานหรือทำธุรกิจเราก็มักถูกคนเอาเปรียบหรือถูกแฟนหรือถูกคนรักหักหลังเรานั่นเองนะดังนั้นอันนี้คือเจ้ากรรมนายเวรก็เกี่ยวกับจะเน้นไปเกี่ยวกับเรื่องสามีภรรยาหรือเพื่อนสนิทที่บางทีเราถูกเขาหักหลังนั่นเองเพราะในอดีตชาติเราเคยไปหักหลังเขาไว้พอเขาไว้ใจเราเขาเชื่อเราเราก็เลยคิดว่าเขาคงไม่รู้หรอกแล้วเราก็ไปแอบไปมีคนอื่นนั่นเองนะวิบากกรรมคือเราเคยไปหักหลังหลังนั้นเราก็ขอขมาเจ้ากรรมนายเวรที่เราเคยไปหักหลังทรยศหักหลังเขาทำให้เขาทุกข์กายทุกข์ใจจนเขาจองเวรเรานะฮะดังนั้นถ้าขอขมาเจ้ากรรมนายเวรแล้วไม่เกิน1เดือนเราดูเลยว่าธุรกิจการงานการเงินจะราบรื่นขึ้นนะครับคนที่เลือกใบที่5นะครับ คนที่เลือกใบที่5เนี่ยนะฮะคือเป็นคนที่ชอบให้ความหวังคนอื่นนะครับคือในอดีตชาตินะฮะไปให้ความหวังว่าเราอ่ะจะรักเธอนะเราจะ รอเธอเธอแบบอย่าทิ้งเรานะหรือแบบว่าฉันรักเธอมากเลยฉันจะไม่ทิ้งเธอแล้วฉันจะไปทำงานแล้วฉันจะรีบกลับอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือบางทีก็ไปให้ความหวังว่า เนี่ยถ้าเกิดเธอช่วยฉันฉันจะทำให้เธออย่างนั้นอย่างนี้ฉันจะให้เธอมียศมีตำแหน่งมีหน้ามีตาหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะฮะคือเป็นคนที่ให้ความหวังเขาทุกเรื่องว่าเดี๋ยวถ้าเธอช่วยงานฉันฉันจะให้ผลตอบแทนเธออย่างงามแต่เมื่อช่วยแล้วเราก็ไม่ให้นะผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยให้เขารอไปอย่างนั้นนะหรือบางทีเขามาขอความช่วยเหลือเราเราก็บอกว่าได้ได้ได้เดี๋ยวเธอให้นี่เรานะเดี๋ยวเราจะช่วยเธอแต่แล้วจนรอดเราก็ไม่ช่วยสักทีดังนั้นก็ส่งผลให้ปัจจุบันเนี่ยเราทำอะไรเนี่ยเราก็ได้แต่รอรออย่างเดียวเลยนะครับชีวิตเราเนี่ยมักจะถูกพัดพรากจากสิ่งที่เราหวังจากสิ่งที่เราควรจะได้หรือจากโชคลาภที่เราจะได้เพราะเราไปคาดไปให้เขารอนะว่า ถ้าเธอดีกับเราแล้วเราจะให้แต่สุดท้ายเมื่อเขาดีแล้วเราก็ไม่ให้เขาไปให้ความหวังคนอื่นดังนั้นเราก็มักจะพัดพรากจากโชคลาภมาพัดพรากจาก เงินทองโชคลาภหรือความรักอะไรบางอย่างที่เราไปคอยให้ความหวังเขาเขาก็จะรออย่างนั้นชีวิตเราเมื่อเราทำธุรกิจหรือทำการค้าหรือติดต่อธนาคารหรือติดต่อผลอะไร เราก็จะต้องชีวิตก็ต้องรออยู่เรื่อยๆโดยที่ไม่มีรู้ว่าเมื่อไหร่จะได้คำตอบสักทีนะดังนั้นเจ้ากรรมนายเวรเราก็บอกว่าขออุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรขอขมาเจ้ากรรมนายเวรที่เราเคยให้ความหวังบุคคลใดก็ตามหรือคนที่รักก็ตามหรือคู่รักของเราในอดีตชาติก็ตามที่เราเคยให้ความหวังเขาให้เขารอโดยที่เราไม่สนใจใยดีถึงความรู้สึกของเขาต่างๆนะฮะดังนั้นเนี่ยอันเนี้ยมันหมายถึงว่าเราเนี่ยจะต้อง ทุกข์ทรมานเพราะสิ่งที่เราเคยให้ความหวังคนอื่นชอบให้ความหวังคนอื่นนั่นเองนะบางทีคิดว่าตัวเองหน้าตาดีหล่อเนี่ยก็ให้ความหวังคนอื่นเข้าไปทั่วนะพอเขารักแล้วเราก็ไม่สนใจอันนี้ก็เป็นวิบากกรรมอย่างหนึ่งนะครับ คนเลือกใบที่6นะครับคนเลือกใบที่6เนี่ยนะฮะเป็นคนที่มีวิบากกรรมที่ว่าเราชอบไปแย่งของคนอื่นนั่นเองนะครับคือเป็นวิบากกรรมที่ว่าบางทีเนี่ยเราเป็นคนที่เหมือนกับว่าเอาแต่ใจในอดีตชาตินะนี่พูดถึงในอดีตชาตินะเราเป็นคนที่เอาแต่ใจนะครับแล้วเราคิดว่าถ้าเราได้สิ่งเนี้ย เราจะมีความสุขดังนั้นใครจะมาแย่งเราไม่ได้นะครับเราก็จะเป็นคนที่ว่าต้องเอาความปรารถนาเราเป็นที่ตั้งนะครับใครเราชอบผู้ชายคนไหนเราชอบผู้หญิงคนไหนเราก็จะใช้ รูปร่างหน้าตาของเราในอดีตชาตินะไปแย่งชิงมานะไปแย่งคนรักของเขามาไปแย่ง เงินทองของเขามาไปแย่งที่ดินที่นาของเขามาไปแย่งทรัพย์สมบัติของเขามาในอดีตชาติไปแย่งของเขามาในปัจจุบันเราก็ถูกคนอื่นแย่งกลับนั่นเองนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนรักเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องโชคลาภไม่ว่าจะเป็นเงินทองเราก็ถูกคนอื่นแย่งมานะการงานบางทีเราทำงานดูดีๆเราก็ถูกคนอื่นแย่งผลงานนะหรือส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวกับเรื่องความรักนะถูกแย่งคนรักพอเราไม่จริงจังก็ไม่มีใครสนใจพอเราจริงจังจะรักคนนี้แม่งก็มีอยู่ดีใครมือที่3เข้ามาเสียบมาแย่งไปอะไรอย่างนี้นะครับดังนั้นเจ้ากรรมนายเวรเราก็คือเป็นคนที่เราเคยไปแย่งชิงเข้ามานะครับหรือเราเคยไปแย่ง ทรัพย์สินเงินทองไปแย่งสิ่งที่เขาควรจะได้จากคนอื่นเข้ามาโดยที่ไม่สนใจความรู้สึกของเขานะครับอันนี้เราก็ต้องไปกล่าวขอขมาเจ้ากรรมนายเวรที่เราเคยไปแย่งชิงเข้ามานะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับอย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับเมื่อทุกคนรู้แล้วนะฮะก็แค่ไปถวายสังฆทานให้เจ้ากรรมนายเวรอย่างน้อยเดือนละครั้งนะครับแล้วพิสูจน์ผลไม่เกิน1เดือนเห็นผลแน่นอนครับเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็ได้รู้แล้วนะครับว่าอดีตชาติคุณเคยได้สร้างวิบากกรรมไว้กับใครเรื่องอะไรนะครับอย่าไปตกใจอย่าไปพะวงหรือว่าวิตกกังวลนะครับอันนี้เป็นแค่เรื่องราวที่คุณต้องไปพิสูจน์นะครับมันไม่ใช่ว่าคุณโหมีวิบากกรรมแบบนี้แล้วชีวิตคุณจะ ลำบากอย่างงู้นอย่างนี้นะครับแต่คุณสามารถจะขอขมาเจ้ากรรมนายเวรในเรื่องราวที่คุณเป็นคนเลือกได้นะครับอย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับอย่าเพิ่งมา ทุกข์ร้อนทุกข์ใจกับคำนายหรือสิ่งที่คุณได้เลือกในวันนี้นะครับแต่ให้คุณแค่หมั่นถวายสังฆทานขอขมาเจ้ากรรมนายเวรในเรื่องราววันนี้เท่านั้นเองนะครับแล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนไป ภายในไม่เกิน1เดือนนะครับขอให้คุณตั้งใจจริงครับแล้วก็ไปขอขมาขอใบขอขมาเจ้ากรรมนายเวรทางเพจณรเสฏฐ์สักลายมือเศรษฐีนะครับแล้วถ้ารู้สึกว่าต้องการกำลังใจมากกว่าเดิมนะก็เข้าไปในเพจณรเสฏฐ์สักลายมือเศรษฐีขอน้ำมนต์ธรณีสามเศรษฐีนะครับห้ามดื่มนะครับก็คือขอได้คนละ1ขวดนะครับก็ค่าส่ง50บาทนะครับเพราะส่งแฟลชนะครับแล้วถ้าเกิดใครต้องการขอ2ขวดไปเผื่อคนนู้นคนนี้ก็ขอเป็นค่าส่ง100แล้วกันเพื่อจะได้ให้คนอื่นได้บ้างแบ่งคนอื่นด้วยนะครับส่วนใครบอกว่าหนูอยากจะเดินทางมาหาผมนะครับมาครอบเศียรมารักและนัดทองฟรีก็มาได้เลยนัดเวลากับแอดมินนะครับก็คือมีทองเปลวแท้5แผ่นนะครับแล้วก็พวงมาลัยพวงละ10บาทกลมๆนะครับไม่เอาดาวเรืองนะเอาเป็นมะลิหรือดอกรักนะครับแล้วก็ ค่าครูมากกว่าอายุ1บาทเพื่อผมจะไปถวายสังฆทานให้กับทุกคนให้เจ้ากรรมนายเวรทุกคนนะครับแล้วก็เทียนหอมอธิษฐานฌานที่545กลิ่นใส่พลอยนาคราช9พระองค์ครับคือเป็นพลอยแบบนี้ได้ผ่านปลุกเสกแล้วนะอันนี้คือภาคตะวันออกนะครับกลิ่นเหมือนผลไม้ของทางภาคตะวันออกนะครับก็คือกลิ่น oriental นะครับชาญ oriental นะครับก็คือหอมสดชื่นเหมือนอยู่ในดงดอกไม้นั่นเองนะครับแถมมีองค์พระพิฆเนศให้ด้วยนะครับเทียนหอมนี้เป็นเทียนหอมจากไข่ถั่วเหลืองใส่มะเสกหลวงปู่หงด้วยนะครับก็ ใช้แล้วหมดแล้วเอา พลอยไปล้างแล้วก็ไปใส่จี้ห้อยคอใส่หลอดตะกรุดห้อยคอคำอธิษฐานจะอยู่ในพลอยนี้นะครับ แล้วก็มี ยาหม่องน้ำที่ใส่น้ำมันเสกแล้วก็พิกุลเสกนะดอกพิกุลเสกนะครับทั้งดมทั้งทาในขวดเดียวกันเป็นลูกกลิ้งนะขวดละ50 บาทเองนะเกิดใครจะเมตตาอุดหนุนสินค้าของผมนะก็เข้าไปในเพจณรเสฏฐ์สักลายมือเศรษฐีได้หรือช้อปปี้ลาซาด้าก็มีนะครับ วันนี้ บิ๊กหามาเล่านะครับก็กราบขอบพระคุณทุกคนนะที่เมตตารับชมและกดติดตามนะครับเพื่อร่วมสร้างบารมีกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกันใน สถานที่ใหม่ในปีหน้านะครับว่าจะเป็นที่ไหนนะครับสวนพญานาคชานการ์เด้นนะครับอยู่ในบางกรวยนะครับก็คือเดี๋ยวตอนนี้กำลังก่อสร้างอยู่นะครับยังไม่เสร็จนะครับส่วนที่อุทยานก็กำลังเทพื้นกำลังจะให้ช่างเขาเทพื้นรอบแท่นนะฮะร่วมสร้างบารมีกันรับชมคลิปและกดติดตามคลิปก็เลยได้จาก YouTube ก็ไปสมทบทุนไปที่กองทุนแล้วก็ไปสร้างพุทธสถานที่กาญจนบุรีนะครับวันนี้ก็ขอทุกคนร่ำรวยมีเงินมีทองถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1กันทุกคนนะครับขอบพระคุณครับ